ค่ะ สวัสดีค่ะ เราต่อกันนะคะ เราต่อกันค่ะ ไม่ว่าเรื่องอะไรเราต้องชัดเจนตัวเราเอง แล้วเราต้องชัดเจนตัวคนอื่นด้วย เราต้องพูดนะคะ ไม่ว่าใคร ไม่ว่าเราคบใคร ไม่ว่าเราคบใครหรือว่าเราอยู่ในครอบครัวเดียวกันนะคะ เราอยู่ในครอบครัวเดียวกัน เราต้องชัดเจน ถ้าเราไม่ชัดเจนเราไม่พูดนะ เราคิดว่าเขารู้นะ บางครั้งเขาไม่รู้เลยนะคะผู้ชม บางอย่างเขาไม่รู้เลย ไม่ว่าทางข้างนอกหรือว่าในครอบครัวของเรานะ ถ้าเราเข้ามาสัมผัสหรือว่าเราเข้ามายุ่งเกี่ยวด้วยเนี่ย เราต้องชัดเจนนะคะผู้ชม เราต้องชัดเจน เราอย่าหวังว่านะที่เราเข้าไปนี่นะเราไม่ได้มีอะไรนะ อย่างโน้นอย่างนี้นะ บางคนเขาไม่เข้าใจ บางคนเขาไม่ได้คิดถึงข้อนั้น บางทีเรื่องมันเกิดโน่นเขาถึงจะรู้ว่าทำไมเป็นอย่างโน้นทำไมเป็นอย่างนี้ ปัญหามันเกิดขึ้นมาแล้วนะคะผู้ชม นี่แหละ คือเจ๊ฝนนะคือรู้จักคนมามากคบคนมามากนะคะ คือเราเป็นคนค้าขาย เราเป็นคนค้าขายนี่ส่วนมากเราจะยุ่งกับคนอยู่แล้วนะคะ ถ้าเราจะช่วยใครสักคนเนี่ย ถ้าว่าคนอื่นเขาเดือดร้อนเนี่ยนะคะผู้ชม เรามีน้อยเราก็ช่วยน้อย เรามีมากเราก็ช่วยมาก แต่ว่าเราจะไม่เอามาผูกพันกันนะคะ คือเจ๊ฝนอะโดนมาแล้วนะคะ โดนมากับตัวเองมาหลายสิ่งหลายอย่างที่มองโลกในแง่ดี มองคนในแง่ดีนะคะ มองคนในแง่ดี แต่กลับตาลปัตรว่าที่เราทำดีมาทุกอย่างหรือว่าเราช่วยเหลือคนคบกับคนมาเยอะแยะเนี่ย กลับสะท้อนมาถึงตัวเองหมดนะคะผู้ชม เราอย่าจริงเนี่ยดีนะที่เรามองคนในแง่ดี แต่กลับ เราต้องเบรกไว้ก่อน เราต้องดูก่อน ดูให้นานๆ และจะทำอะไรให้ชัดเจนนะคะผู้ชม บางทีนี้เราอยู่ด้วยกันดี ดีรักกัน แต่พอมีเรื่องหรือว่ามาเกี่ยวข้องกันเนี่ย มันมีปัญหามากมายนะคะ มันมีปัญหามากมาย สิ่งที่เขาหวังกับตัวเรา แล้วความคิดของคนที่เราเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยเนี่ย เขาก็คิดเป็นอื่นนะคะ เขาไม่ได้คิดเหมือนเรานะ เขาไม่ได้คิดเหมือนเราว่าช่วยไปแล้วก็ช่วยแล้วแล้วไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันมีนะคะ มันมีค่ะ ในเมื่อเราอะไม่รู้เลยว่าเขาคิดกับเราแบบนั้นเขาคิดกับเราว่านะเราเป็นเหมือนกับเพื่อนมนุษย์ช่วยกัน แต่เขากลับไม่ได้คิดแบบนั้นนะ เขากลับไม่ได้คิดเหมือนเรานะคะ เนี่ยตั้งแต่เจ๊ฝนโดนมานะ โดนมา 2-3 รอบนะผู้ชม มันไม่ได้ 2-3 รอบ เป็นสิบสิบรอบก็แล้วกัน เป็นสิบสิบครั้งนะ ที่ว่าข้อเสียของเราอะ พูดถึงข้อเสียของเจ๊ฝนนะ คือเราเกิดมาในครอบครัวที่ ไม่สมบูรณ์อยู่แล้ว ถูกไหมไม่สมบูรณ์อยู่แล้ว เรานี่ ความคิดของเรานี่ใฝ่หาแต่ ความดีแล้วก็ ความที่ว่า ความสุขเข้าใจไหม ไขว่คว้าแต่ความสุขนะคะไขว่คว้าแต่ความสุข แต่ว่าเรื่อง ความสุขในไหนความสุขในการที่ความคิดนะคะความคิดคิดในทางที่ดีหมดนะคะคิดในทางที่ดีหมดเลยนะคะ ทุกคนที่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับเราที่เรารู้จักเนี่ยเรามองเขาดีหมดทุกอย่างเขามองคนอื่นดีหมดทุกอย่างที่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับเราไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องน้อยนี้ เรามีความคิดที่เรามองคนในแง่ดี นะคะ ในแง่ดี เรามองคนในแง่ดี มาตลอด แต่กลับย้อนถึงตัวเองมาเนี่ยพอผลสุดท้ายมาเนี่ย ตัวเองเจ็บ เจ็บที่ว่าเรามองคนผิดนะคะเรามองคนผิดผิดค่ะมองคนผิด คือ ส่วนมากอ่ะ50-50นะคะ50มันจะ50-70ด้วยซ้ำไป ที่ผิดอ่ะมองผิดเนี่ย 70% แค่ 30% แค่นั้นอ่ะที่ว่ามันจะตรงกับที่เราคิดจะตรงกับที่เราสัมผัสได้ เราคิดว่า50นะไม่มีค่ะไม่มี อย่างมากที่เข้ามาย้อนมาหาเราเนี่ยย้อนทีหลังเกิดเรื่องเกิดราวอะไรทุกอย่างมาเนี่ยย้อนมาหาเราเนี่ย 70% ที่ไม่ดีที่เรามองเห็นคนที่เราคบอยู่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ดี ดีแค่ 30% เนี่ยดีแค่ 30% ที่เรามองคือทุกอย่างนี้ แบบ คือยังไงอ่ะอุดหนุนจุนเจือกันช่วยเหลือกันเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนอะไรกันเนี่ย คือ ความคิดเรามาแล้วคือ เรามองเขาแล้วว่าเขาเป็นคนดีนะคะเขาเป็นคนดี แต่เราหารู้ไหมว่า คือเราอะ ไม่เคยเจอคนที่เป็นแบบนี้นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเจอซ้ำแล้วซ้ำอีกก็จริงแต่ความคิดของเราเนี่ยมันฝังอยู่ในสมองเนี่ย ว่าคนเราเกิดมาเนี่ยต้องมีความดีทุกคนต้องเป็นคนดีอ่ะเข้าใจไหม แต่เราหารู้ไหมว่าแต่ละคนที่เข้ามาหาเรานี่นะเขาเรียกว่าเสือสิงกระทิงแรด เสือสิงกระทิงแรดนี้เขาบอกว่าเขี้ยวอ่ะลากมาตั้งแต่ปากซอยมาแล้วมาถึงหน้าบ้านเรา นะคะ เราไม่ใช่ว่าเราไม่ไว้ใจคนไม่ไว้ใจมนุษย์ร่วมโลกด้วยกันไม่ใช่ แต่เราอะพยายามที่เราโดนมานะมันเป็นครูสอนเป็นครูที่สอนเราว่า เราอะ ต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นนะคะต้องระมัดระวังตัวมากขึ้น ต้องหันกลับมาดูตัวเองหันกลับมาดูใจตัวเองว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยเรามีความรู้สึกยังไงกับมวลมนุษย์ด้วยกันเนี่ย ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเราเนี่ย เราต้องรู้จักแยกแยะเป็นรู้จักระงับ รู้จักระงับและรู้จักคิดว่า มันเป็นอย่างนี้นะคนนี้เป็นอย่างนี้นะคนนี้เป็นอย่างนี้นะ คือเราพยายามที่สอนตัวเองว่า ถ้าเราจะช่วยคนอื่น เราช่วย นิดหน่อย ไม่ว่าเราเชื่อคนเราก็เชื่อนิดหน่อย ไม่ใช่ว่าไม่เชื่อเลยความดีนะคะผู้ชมถ้าเรามองโลกในแง่ร้ายแบบนั้นนะคนอื่นร้ายหมดอะไรอย่างนี้มันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ มันเป็นความทุกข์ของเราใช่ไหม ไม่ได้เราเกิดเป็นมนุษย์เราจะมีจิตใจแบบนั้นไม่ได้นะคะมันส่งผลที่ไม่ดีกับเรานะ คำที่ว่าเรามองคนอื่นดีหมดน่ะ มันส่งผลกับตัวเราเองว่า คือเราอยู่ไหนก็สุขสบายอ่ะ เข้าใจไหมโดนโน่นนะถึงรู้ว่า เราโดนโน่นโดนนี่โน่นน่ะถึงจะรู้ว่า คือเราเจอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่แหละพอเจอแล้วนี่เราทุกข์กับมันไหม เราเจอปัญหาเนี่ยเราเจอกับคนที่ไม่ดีนะเราทำอะไรกับเราหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย เรามีจิตใจแบบไหน กับคนที่ทำกับเรา เราอภัยได้ไหม เรามีความทุกข์ไหม เราแยกแยะในสิ่งที่เกิดขึ้นได้ไหม เนี่ย มันอยู่สำคัญมันอยู่ตรงนี้นะคะผู้ชมไอ้ที่เกิดเรื่องเนี่ยเกิดเรื่องเกิดราวหลายหลายสิ่งหลายอย่างที่เราเจอคน หรือว่าเจอเพื่อนที่ดีและไม่ดีอะไรอย่างนี้มากมายเนี่ย เรามีจิตใจที่ว่ากล่าวคนอื่นไหมติฉินนินทาคนอื่นไหม แล้วเราย้อนมามองตัวเองไหมว่าเราเป็นคนยังไง เราอภัยกับคนได้หรือเปล่า เรา ยกระดับจิตของเราให้เป็นมนุษย์อ่ะใช่ไหม คนกับมนุษย์ไม่เหมือนกันนะคนนี่มันมั่วค่ะคนเนี่ยคำว่าคนอ่ะคนใช่ไหม คนก็คือสับสนวุ่นวายนะคะ แต่คำว่ามนุษย์เนี่ยยังรู้จักคิดนะคะยังรู้จักคิด เนี่ยคุยกับ ผู้ชมเนาะ คุยกับ FC เนาะว่าวันนี้ก็มันเป็น สิ้นปีนะคะวันนี้สิ้นปีธันวา วันนี้สิ้นปีธันวาสิ้นปีธันวาเนี่ยเราก็เจออะไรมามากมายเราก็กลับว่าปีนี้ สิ่งที่ไม่ดีก็ ออกไปให้หมดเนาะอย่าเก็บเอามาใส่ใจเนาะ แต่ ต่อไปอ่ะเกิดปีใหม่ปีนี้เนาะ คนเราให้มีหนึ่งให้มีความคิดที่ดี ให้มีความคิดที่ดีเลิศอ่ะ พูดถึงว่าดีเลิศเนาะ ความคิดที่ไม่มีอิจฉาริษยามีความเมตตานะ มีความเมตตาโอบอ้อมอารี ทั้งคนอื่นและตัวเองนะคะแล้วเราอย่าลืมมอง พ้นไปจากตัวนะคะเราต้องย้อนมองตัวเราให้มาก ยิ่งปีนี้ มันบรรยากาศโลกมันก็ไม่ดีนะคะมันก็ไม่ดีเราก็ต้องระมัดระวังถ้าเราเจอใครหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เราสมควรที่จะตักเตือนได้เราก็ตักเตือนนะคะเราก็ตักเตือนนะคะตักเตือนไปในทางที่ดีตักเตือนไปในทางที่ ให้ระมัดระวังตัวเนาะ ให้ระมัดระวังตัว แล้วก็ตักเตือนด้วยการที่ว่าสร้างบุญสร้างกุศลเนาะ สร้างบุญสร้างกุศลไม่ว่าสร้างทำอะไรไม่ว่าเราไปวัดวาอารามหรือว่า คนที่ลำบากกว่าเราอันนั้นก็คือความดีแล้ว เราจะทำความดีหรือว่า เราจะบริจาคทานหรือว่าอะไรเนี่ย มันไม่ใช่อยู่ที่วัดวาอารามอย่างเดียวมันมีทุกที่นะคะที่เขาลำบาก ต่อไปเนี่ยคนเขาก็จะลำบากมากกว่านี้อีกนะคะผู้ชม คนเราจะลำบากมากกว่านี้อีก ถ้าเราตักเตือนได้แล้วก็ตักเตือน แต่เราอย่าหนีพ้นไปจากตัวเองตักเตือนตัวเองให้มากเนาะ คลิปนี้ก็คงจะ เท่านี้ก่อนนะคะวันนี้เป็นสิ้นปีเนาะสิ้นปีจะขึ้นปีใหม่แล้ว ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอยู่ในสากลโลกหรือว่า ปกปักรักษาอยู่ทุกอนูของอากาศนะคะ ทุกอนูของอากาศที่ปกปักรักษา ที่เรามองเห็นและมองไม่เห็นนะคะที่เรามองเห็นและมองไม่เห็น ก็ขอ ให้ปกปักรักษาคุ้มครอง ให้กับ มวลมนุษย์ หรือว่า FC ทุกๆท่าน ได้ประสบความสำเร็จและปลอดภัยทุกๆประการนะคะขอบคุณค่ะ